ไป
โอ
เยอะเยอะเยอะแบงค์
้ปลาลายคักไหนวะ
สบาย
ปลาสวายป่ะปลาขาวนี่ลาย
ห้าตัว
สบายสบาย
คักเนาะ
สบายก็มาแล้ว
ปลาขาวนี่ลายดีวะ
อืม
เดี๋ยวน้องจะ
สบาย
โอ้ปลาสวายตัวใหญ่แท้วะ
โอ
อ
ก็
้
ืม
โอ้ย
ก็มานี่แหละสบายเนี่ยเนี่ย
อ้าว
อือหือ
ปลาไปไหนหมดวะ ตอนนั้นเจอคนนั้น
แน่นอนทุกคนก็เจ้าเฮ็ดแขกนั่นน่ะ
มันเป็นแผลมันมันมาแยก
แต่ก่อนบ่มีเลย
ไปบ่บ้านนันขามไปบ่
ฮะ
วัดนั่น
โอ้
พาลายได้ฟันน่ะ
ลายปะ
เออมีพระใหญ่อยู่หันกำลังแล้วเขาสร้าง
ไปด้วย
เออเดี๋ยวค่อยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดูข้ามสะพานไปหัน
ข้ามสะพาน
เฮ้ยเราเห็นตัวปลา เอ้ย
วัดนี่แหละที่ พระเจ้านะ
โอ้ยตัวถวายตัวใหญ่กันใหญ่ครับเอ๊ะตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับครับ
โอ๊ยปลาปลาหวาน
งามขึ้นมา
อันหลอก
อืม
โอ้ยบักแบงเอาจระเม็ดมาในนั้น
ปลาอีหยัง
แบงจับเอาสิแบงหา
ปลายังก็ตัวใหญ่เท่ากันเนี่ย
เอ๊ะ
กำเยอะสิ
ขี้กระตือ
เนาะ
โอ้ปลาตัวสำคัญพี่น้องเลย
มาเบิ่งจระเม็ดเบิ่งปลาจระเม็ดบนบนบนจระเม็ดพวกจระเม็ดนี่
ปลาตัวแพง
ว่าจะรับมิดบ่
เออปลาจระเม็ดนี่
บ้านเขาก็เลี้ยงแล้วเขาขายแพงนะ
แพงเลย
ปลาจะรับมิด
เออตอนนึงเขาซื้อร้อยแปดสิบนี่นี่นี่พวกปลาจระเม็ดนี่
เอา
นี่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 
โอ้ต่อไปแล้วไปแล้ว
นี่ปลาจระเม็ดนี่
โอ้โหแล้วก็จะมาใหญ่โถ
โอ้
แพงเลยนี่
คุณไม่ใช่ปลาจระเม็ด
โอ้คนก็กินได้ เฮ้ยปลาปลาหวาน
นี่ปลาจระเม็ดนี่ เบิ่งปลาจระเม็ดยายายาแบงแบงแบงดูปลาใหญ่นี่ระวังนะ
มันเอาไปแล้วนะ
คุณนะคุณนะโตซ้ำข้นคุณนะ
อุ้ย
มันจะมีเหล็ก
โอ้นกก็ลายวะนกก็ลายวะนกไอ้มากินอาหารดีเด่น
จะมีเหล็ก
นก
สอง
นี่ตัวนี้มันตัวใหญ่เนี่ย
เต็มเลย
วัดตรงนั้นไม่เต้นมันอยู่ที่นี่เฮ็ดมันได้เฮ็ด
ฮะ
มาแล้วมาแล้วเอาโยน
วัดน่ะ
เห็ดบัวใหญ่เนาะเห็ดน้อยหนึ่ง
โอ้
ไม่ปลาจระเม็ดกินเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเปียกเบิดวะ
เฮ็ด
โอ้เนาะ
จ้า
โอ้ปลาใหญ่ครับวะ
เฮ้ยตัวใหญ่เต็ม
โอ้ปลาตัวใหญ่ครับว่ามาแล้วมาแล้วมาเอาบูมา
มามาอ้าวเย้
พวกแม่นกจะมาลัก
ไม่กินแน่นกเลย ก็เอาโอ้ยมันก็ถึงคนง่ายกว่า
ว่าแหขาดเลยเนาะ
ฮะ
งานเขาย่าจอยกับบาทนี่ละ
ว่าแหต้องขาดเลย
ว่าแล้ว
ขาดได้แห
เอาขึ้นมาได้เหรอ
ตัวเลย
งานสิเขาย่าจอยกับบัดนี้ละ นกก็หิว
ไม่กินได้หรอก
โอ้นกก็เต็มเลยพี่น้องเลย
หิวหิวหิวนกก็หิวมาเลยมาแล้ว
โอ้นกนก
ว่าบานใส่แค่
นกก็ไล่พอนกเลย
เออโอเคนั่นนั่นนั่นพอพอพอระวัง
พี่รอมาผีนะ พี่รอมาผีพี่รอมาผีครับ พี่รอผีทั้งหมดไก่คน
แม่ดู
ทายนกนะไปเขียว
ถ่ายแล้ว
แม่ดูมันเต็มเลยของน้อง
เย่ รอมัน
โอ้ ปลาจระเม็ดเต็มเลยเว้ย
เออ นกลายนก
เห็นเขาว่าข่าวว่าประเทศนั่นตัวละสามสิบห้าล้าน
นกมันบ่
เออนกพิราบ
แม่ดู
อ๋อตัวมันเริ่มเลย
เนี่ยน้องเห็นปลานี้ด้วย
อ๋อ ใหญ่ของมาป่าจระเข้เนาะ สนุกไหมล่ะเป็นไง
ดู
ยาน ได้ไม่ยังดอกขาพี่จมูกเลย
แรงยา
อ้อน
ย่านอะไร
ยานอะไร
ย่านปลา โอ้นกก็ขนาดบับบับเลย
ตัวใหญ่
ทั้งนกทั้งปลาโอ้ปลาขาวนี่วะ ย่างคักเด้อนี่
ยาน ขนาดระยะที่ไปแยกตึงมามั่นย่อยๆได้หนีว่าสันมาให้อาหาร
มันเนี่ย
เบิ่งแม่
ย่างคักได้เลย
ไอ้เชื่อไม่เห็นหน่อย
มาแล้ว
ปลาขาวได้ยามมันไข่ยังสิคักเนาะไอ้ดิเนาะ
ทำอยากมาอีกตัว
เออเนาะ
ฮะ
ยามมันไข่คักได้ปลาขาว
ไก่เนาะไก่
แต่ไงว่าอยากไปก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหายายอยู่กับพากันไตด่ากันไป
เออ
แต่ว่ารถมันบ่มีนั่นไป
ตุ่มตัวนี้
แม่ดูน้องเห็นนี่ปลา
โอ้
โอ้
มามาใส่ได้ว่าใหญ่คักอะหัวบ่บ่พี่น้องเลย
ใหญ่แน่
ใหญ่หลายใหญ่หลาย
ใหญ่คักใหญ่แน่จัง
ใหญ่คักใหญ่แน่
เราเล่าใหญ่คักใหญ่แน่
ใหญ่คักขนาดเลยดิเด้น
ว่าเล่าโต
ใหญ่คักขนาดเลย
ใหญ่คักใหญ่แน่
โอ้ตอนนี้แห้งไงทำเป็นเป็น
ไงก็ยังมาทำแผ่นแผ่นไง ไงก็ต้องแผ่น
ว่ามันอิ่มเต็ม
ใหญ่สำคนนี่
กลัวแบงค์หมดดิ
ลูกหลานมาทำบุญคือต้องมันไง กินอิ่มเต็ม
ดูมันอาปากหรอ
ตอนนี้มีแต่จระเข้เลย
แม่ดู
นี่นี่นี่ปลานี่
เบา ปลาแห้งใหญ่คัก
ปลานี่นี่นี่เขียว
สีสีลายขนาดนั้นเนาะ
แค่
ทำให้มัน
โอ้ยคักขนาดนั้น
ให้แล้วรีบมาเลยมันจะจิกแบงค์เร็วๆนั่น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 
แค่แห้ลงนี่ขาดขวดว่าเดียวเลย
เอาโยนให้มันเลยเออ
โอ้ย เอาขึ้นมาได้ดอกมีปัญญาเอาขึ้นดอกเขาบอก
แหขาด
เดี๋ยวหิวกันมาเวลา
ให้มันกินกับเพื่อนมัน เอาไปให้มันไป
เอาโทรศัพท์มาถ่ายไปนะ ถ่ายมากุหลาบ
ไปไปแล้วมาฉันบักแบงเห็น
โอ้ ลมเย็นจังเลย ลมเย็น
โอ้มาแล้ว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 
โอ้
เอากินกู เอ้ยหลายผักเว้ย
อ๋อเอาที่นี่คิดแต่ว่ายังอยู่มาก
มีอยู่
โอ้นก
นี่วะ
ยาเส้น
เอออย่าเซ็นเขา
น้ำมันไหลไปฝุ่นเนาะเฉพาะมันมันไปน้ำน้ำน้ำไหล
นะมันบอก
เดินดิวเดินบอกว่าดิวเดินมาให้อาหารปลา พูดเร็วๆพูดเป็นไหม
อ่ะไว้ใช่ปะ
หวาน
อันเขาว่าเถียวก้อนน้ำอยู่ผุ่นด้วยจอย
ไหลสดไหลสดนะ ฮะ
เขาว่าเถียวก้อนน้ำอยู่ผุ่นด้วย
ป้ามันกับบุนี้ไป
นั่นบอก
เออมันมันมันกระบอกน้ำ
ใส่เนาะ
ปลาดูปลา
น้ำ
แล้วบ่ได้ลงมานี้เนาะ
แล้วดูผลอุ้ยฮะมันก็นี่เด้นี่
โอ้นี่มันก็ลอยขึ้นเนาะ
อ่านี่นะ
เออ
โอ้ถ่ายหกนาทีแล้วพอ